สวัสดีครับเราก็ต้องยอมรับว่าสงครามยูเครนความเห็นแยกเป็นสองฝ่ายมันไม่ใช่ความถูกต้องมันไม่ใช่เหตุผลและมันก็ไม่ใช่รัสเซียกับยูเครนนะครับแต่ว่าสองฝ่ายที่พูดถึงก็คือไม่ชอบสหรัฐกับชอบสหรัฐฝ่ายที่ไม่ชอบสหรัฐจะด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่นะครับก็ต้องอยู่ฝ่ายตรงข้ามซึ่งมันก็มีตัวเลือกเนี่ยไม่มากนักรัสเซียจีนเกาหลีเหนืออันนี้ก็ต้องจำใจปั้นแบบเต็มที่ดีทุกอย่างเวลาพูดอวยจีนเกาหลีเหนือแล้วก็รัสเซียอาจจะมีเขินๆไปบ้างแต่ก็ต้องทำเพราะว่าเลือกแล้วว่าจะอยู่ตรงข้ามกับสหรัฐอเมริกานะครับแน่นอนว่าเหตุผลเนี่ยเอาไว้ทีหลัง สิ่งที่เราต้องจับตามองก็คือรัสเซียกับจีนจะสร้างเศรษฐกิจขึ้นมาใหม่สหรัฐอเมริกาจะล้มละลายสองดอลลาร์จะเป็นแบงก์กงเต็กไร้ค่าสามระเบียบโลกจะถูกจัดขึ้นมาใหม่โดยจีนและก็รัสเซียสี่รัสเซียจะควบคุมโลกโดยใช้พลังงานห้าสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปกำลังจะตายเองจากการคว่ำบาตรรัสเซียนะครับก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวข้างต้นเนี่ยเป็นการวิเคราะห์หรือว่าแค่ความคาดหวังจากสงครามยูเครนมันก็ไปเร่งปฏิกิริยาความคาดหวังของคอมมิวนิสต์ให้เร็วขึ้นประหนึ่งว่าสหรัฐอเมริกาและก็ยุโรปไม่มีมือมีเท้าไร้ความสามารถแล้วก็รัสเซียจะก้าวขึ้นมาในเร็ววันปัญหาในการคว่ำบาตรรัสเซียของนาโต้เรื่องพลังงานก็คือบางประเทศเนี่ยไม่พร้อมที่จะคว่ำบาตรทันทีมีการวางแผนลดการใช้ในทางปฏิบัติแล้วรัสเซียก็ยังส่งพลังงานให้ตามปกติประเทศเหล่านี้ก็มีการสนับสนุนอาวุธให้กับยูเครนนะครับจริงๆถ้ารัสเซียจะตอบโต้การคว่ำบาตรหรือว่าตอบโต้ประเทศที่ช่วยเหลือยูเครนไม่ต้องคิดเอานิวเคลียร์ไปแจกเขาแล้วครับอันดับแรกรัสเซียตัดก๊าซเลยกล้าไหมรัสเซียก็ไม่กล้าเงินทั้งนั้นเอาเข้าจริงนะครับนอกจากพลังงานรัสเซียยังขู่ตัดการส่งออกอาหารอันนี้หลายคนประโคมข่าวว่าโลกจะขาดแคลนอาหารและก็พลังงานถ้ามีปัญหากับรัสเซียเพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยต้องยอมรัสเซียเพราะต้องพึ่งพาอาหารและก็พลังงานจากรัสเซียถ้าไม่ยอมจะโดนนิวเคลียร์ด้วยนะครับ เอาจริงแอดมินก็อยากรู้อาหารและก็พลังงานจากรัสเซียคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ขาดไปเนี่ยตายไหมมันเพียงพอที่จะทำให้ทุกคนบนโลกใบนี้เจียมกะลาหัวกับรัสเซียขนาดไหนมันเพียงพอที่จะทำให้รัสเซียไปบุกรุกสังหารประชาชนประเทศอื่นได้หรือเปล่าบุญคุณรัสเซียเพียงพอที่จะบอกว่าตัวเองนี่ไม่ผิดพร้อมชี้หน้าด่าคนอื่นว่าผิดไม่พอยังชี้นิ้วสั่งคนอื่นต้องทำแบบนั้นแบบนี้อารมณ์ของรัสเซียเหมือนไฮยีน่าอยากเป็นเจ้าป่าแต่วิธีการล่าสกปรกเกินไปสง่างามไม่พอที่จะเป็นเจ้าป่าได้ รัสเซียก็ยังเชื่อว่าตัวเองเนี่ยจะบรรลุเป้าหมายในยูเครนได้ อันนี้เข้าใจว่ารัสเซียนี่ถอยไม่ได้ต้องยื้อแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าความน่าสนใจคือสวีเดนและก็ฟินแลนด์ขอเข้าเป็นนาโต้แบบเร่งด่วน ทำให้รัสเซียนี่ไม่พอใจ ส่งอาวุธประชิดชายแดน จริงๆสวีเดนและก็ฟินแลนด์เป็นกลางมานาน พอเกิดสงครามยูเครนปุ๊บรู้สึกไม่ปลอดภัย จึงขอเข้าเป็นสมาชิกของนาโต้นะครับ มันเหมือนกับรัสเซียเนี่ยเป็นบ้านหลังหนึ่งที่มีการมั่วสุมเสียงดัง แล้วก็ไปทำร้ายร่างกายเพื่อนบ้านอย่างยูเครน สวีเดนและก็ฟินแลนด์บ้านอยู่ใกล้รัสเซียเหมือนกัน รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ ก็ไปหาช่างรับเหมามาทำรั้วให้สูงขึ้นแล้วก็แข็งแรง ก็เพื่อป้องกันตัวเอง และมันก็ทำได้ตามกฎหมาย แต่ว่ารัสเซียนี่ไม่พอใจโวยวายจะทำร้ายสวีเดนและก็ฟินแลนด์ อ้างว่ารัสเซียจะไม่ปลอดภัย จริงๆซอยนั้นก็มีแต่บ้านของรัสเซียนี่แหละครับ ที่ไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับคนอื่นนักเลงโวยวาย สรุปทำตัวเองทั้งนั้น แน่นอนรัสเซียไม่ผิดเลย โทษคนอื่นทุกกรณี เอาจริงสวีเดนแล้วก็ฟินแลนด์จะเข้านาโต้ก็เป็นสิทธิ์ของเขา รัสเซียกล้าที่จะเปิดแนวรบเพิ่มนอกจากยูเครนไหม ถ้าโลกนี้ไม่มีรัสเซียก็ไม่จำเป็นต้องมีโลกใบนี้ ใครไม่รู้ได้กล่าวไว้ ถ้าโลกนี้จะอยู่แบบสบายๆใจ ก็ไม่จำเป็นต้องมีรัสเซียก็ได้ ใครไม่รู้ได้กล่าวไว้เช่นกันนะครับ